จ๊ะเอ๋สบายดีปะลุงเนี่ย สบายดีได้ไปใช้
มาหมักม่วง
มาหมักม่วง มาลักหมักม่วงประตูอีกแล้ว
แม่พุ่นพุ่นบุญยัง
ใช่ สบายดีเด้อป้าลุงเด้อ โอ้เสียงแต่ละคนลูกสาวกะปิ
แม่ดูพุ่นยังอยู่ตรง
ไปไปหาหมากตัวมันใหญ่กะพ่อ หมอดใช่ดูอันจ่องมันทมอยู่มะ มันจิตมันจำกกไม้มะ มันคำเลยดึงลงดึงลงไม่แม่มะ
มา
อืม ไปมาพี่มาทางกงม่วงมักมักได้ลายพี่ โอ้ม่วงยังบิวแต่แซ่บแทบตัวนี้อ่ะ
น้ำ
น้ำมาลูกมาพี่
แม่พี่ปะ
เอาวะ
ฮะ
ลองมึงหมากหนึ่งเนาะ จีแซ่บบ่ ไว้แล้วจังไงมื้อนี้พอเตียงไปเอายายสาวรี ที่เฮ็ดบ้าน
แม่แม่แม่นั่งที่นี่
เฮ็ดบ้านให้น้องเมฆนะพ่อแม่พี่น้องเนาะเราสิมาไปเล่นอยู่ปากเซ่
ป้าพายุงบังแน่
ว้ายด่าเศร้าแล้วบ่ไข่เห็นลูก บ่ปิดบ่เอาตัวนี้ดอกบ่เอาตัวนี้
เขาอยากกิน
ไปเอาตัว ไปเอาหมากตัวน้อยไปยังแซ่บปะ เอากกตัวนั้นมันจังบ่สมอันนี้มันส้มนี่ดอกกกนี่กะ เอากกตัวนั้นบ่สมบ่
ตัวน้อยๆอยู่
อืมเป็นไข้ พาไปหาหมอแล้วกินยาแล้วเนาะกำลังช่วงดิด
เนี่ย น้อย
นอนหากระตื่นแบบผู้ใหญ่เพิ่นนอนหลายเฮ้ย
น้อย เอาทำนี่บ่
อันนี้มันส้มอันนี้ก็ส้มส้มม่วงตัวนี้ม่วงน้ำดอกไม้ตัวนี้เอาตัวก๊กเขาเคยกินนี่ลูก เอาตัวก๊กเขาเคยกิน
เป็นฉุกเลย
เอาไหมเอามา
มันมันจบอ่ะ
ผสมปันได้ เอาตัวไหน มันยางตึกตาได้ลูก
ไปดูเธอ
ตัวเทิงหมังใหญ่นี่ ไปกินเบิดปะ โอ้ย
เชื่อ
เหือห่อน ยาหิวปลาดุงดู
ว้าว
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 ห้องปลาดุงมากินน้ำไหน
ว้าว
ปลาดุง
ไปกินปะ
เอาอีกปะหักแม่หักได้สองหมากนะของแม่ มะม่วงต้นนี้คือมะม่วงเพื่อนตุสีกินนะบ่อยากสมมันผสมปันใดกินพอดีกิน มาพิงมาสิมาดิดน้ำเย็นเนาะ อืมก็ได้ ไปกินหมูบัดดอก
ปะเมื่อปะ
ไป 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 นอนตื่น อยากหาเลาะ เมื่อยนอนหลายกา อันนั้นเนาะวินหัวไปลูก ไปยัง
แม่ เมื่อปะ
ไปเมื่อไป แต่คนไข้คนหนาวป้าลุงเอ้ย ยายยังสิมาหาอีดามื้อนี้ หึ จื้อบ่ ยายก็เอาที่ผักกระตาน้อยมาให้อีดานะ บ่หิวกระตาน้อยยายมาใส่มะม่วง
แม่มัน
อืมต้นต้น เริ่มเป็นหลอกใหม่ก็มีเฮ้ยพี่น้อง โดนน้ำก็มี แม่ไปก่อยเจียวกันเด้อ ก่อยเจียวปลาเละก่อน เจนี่อยู่ในตู้ แต่สาวยังเกลือบ่
เอาเอาเกลือ
ดูรสดีบ่
เอารสดีก็ได้ไหม
ไม่แล้วเขาในมันครัวแม่
แม่ยังสอนว่าหนีมาเสีย
เออ มาสิเอา <laughs> มาก็สิเอาเกิดไปใส่บ่ดอก เออไปหันได้ดอกโอเคไปนี่แหละ ไปแล้วแล้วแม่หาบ่เห็นนะ ใส่กระซ้ำล่างล่างยางมันออกก่อน มามากระซ้ำไหมแม่ เลื่อนลูก เปิดน้ำใส่ ถึงบ่ โอเคตอนนี้ก็กอเจียวแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ มา นี่ก็เกิดมันดุนี่ก็ข้าวไว้พี่น้องไอ้ข้าวพอเตียงจะเอาไปแจก ดาวใต้เนาะแล้วก็มีต้มขนมมีมาม่าอะไรอ่าอยู่ในห้างของ ไปซื้อในห้างมีเบาเสียงเพิ่นแล้วก็มีของพี่พิมพ์นำแล้วก็มีปลากระป๋องของพี่พิมพ์ หรือว่าของป้าพิมพ์น้องบิว นั่นแหละเนาะพี่น้อง โอ้ย โอ้ยแต่ขี่นกแพะตกอ่ะ ตัวแดงมานะ
นางอัน
สบายดีพิงเรื่องตู้จานเลยลูก
สบายดี สบายดีปะลุงไงลูก
จ้า
จ้า เจ้าได้ไข่นะ เห็นบ่คือปรูปรูยำจมูกจะหูดังจ้ะนะ
โคมมันสบายนะ
เอาตังไว้พิงเอาตังมาได้ปะ
ดูเจพี่นะ กินลูกยังบ่หลายเลย ตั้งมานั่ง
ม่วงเปล่าก่อน เจ๊เอาเงินอยู่ใช่ห้องเอาเงินมากินไป อันน้ำข้างใหม่บ่นี่นะ ฮะ น้ำข้างใหม่บ่ดอก
นั่งไหม
เอ้ยบิวกินบ่ดอก นางใหม่กินในเศร้านี่กินเนาะ เฮ้ยอะไร
โอ้ยแล้วโคมถ้วยสบายแต่อันนั้นนะ
อย่าไปแหลกถึกถึกตีนจะได้ฮะ คนสมินเอ้ยมินได้
กินม่วงแก้วัดก่อน บีจะเอาวะ
เบิ่งหน้าแต่ละคนป้าลุงเอ้ยเพิ่นน่ะ
ตัวได้ผสมบ่ได้
บ่ได้ตกสมบ่ได้ชมเบิด
ฮะ
บ่ได้ชมนะเบิดแล้ว <laughs> บ่ได้ชมนี่แต่ตัวสูงนั่นน่ะเบิดแล้ว
บ่เอาผสม อะเด็กคน กินอันนั้นเด้อ
มาหอยบิว
กับใจ
จับไปจับจับจับเลย
เอ้ยนอนน่ะเอ้ยก็นอนหากระตื่นอยากย่างหาลิ้นเลาะ
จับจับจับ
อืมนอนได้หมองเก่ามันเมื่อยได้ดอก
ได้ว่าอยากให้พิงอยู่เฮือนนะ
จับ
เพิ่นชวนเมื่อเฮือนแม่ตู้
อยู่ในแบบ เอาจิต
เมื่อมันนั่นเหรอ
น้องยืมไผ พี่
เมื่อตู้
สบายใจไหม
ดอกอะไรปะเพิ่นดอกได้เพิ่นน่ะ
พิงจะบอก
มา
นี่หมูน่ะสิ
นี่นี่นี่นู่นนู่นนู่น
เอ้ย
อ่าน เรียบร้อยเสือเป็นตู้เลย
<laughs> หมูเด้งแล้วกินขี้มูก
หมูได้กี่กิโลมันมันจนท้องมันเบ่งหมดเลย
<laughs> ไงเงือบได้ลูกหลาบิว
<laughs>
หันหลังมาทางน้องพิงไปลูก โอเค โอเค
อ่ะ
เจ้าน้อยจะเบิ่งเด้อเจ้าน้อยยายสวัสดีมาเลยนี่
มันสิเพิ่นสิมาบ่
ได้
แม่นพอเตียงไปฮับอายุเด้
หืม
ถ้าสิใช่นะ
มัว
ฮับอยู่ลานอยู่มุกผู้
ยายยาย
เรากำลังสิมาที่แหละ
ยายมาสิเมื่อแล้วข่อยก็ขี้มูกกึกๆคิดนิดหน่อยอะ
คนไหม
หาให้เพิ่นเด้อข่อยอะ
<laughs> เอาบางเทื่อเราสืบไปสืบมาบางเทื่อเรามียาดีไปต่างประเทศมาไป
นั่นน่ะยาไปมาเพิ่นดีอะ มาต่างประเทศบ่
แม่นเราหากันมาฮอดประเทศไทยมือสองมือนี่แหละ
อืม
ผู้ที่เฮ็ดเฮือนให้น้องเมฆอันนี้
ใช้เงินแต่ซื้อเพิ่น
ก็นี้ได้ชื่อแล้วก็เห็นในเฟซได้หยังแล้วส่งมาโทรมาดิ่นน้ำแล้วก็
อร่อย
ทักมาดิ่นน้ำ
มาเด้อปลาดุงเด้อลืมเอิ้นเด้อ
แต่ว่าเฮิงๆแต่เราสิชงมาดิ่นน้ำเทื่อนึง
มาคนเดียวเพิ่นบ่
จักยังบ่ฮู้ยังบ่ได้ถามบ่เตียง
เป็นคนลาวหรือคนไทย
คนอีสาน
เพชรเพชรเพชร
อืม
จกปากแล้ว พอดีว่าเจ้า อืม
ดูกินบ่ อ่ามื้อเล็กกินขี้หมูอีกว่ะ บ่
กินที่บุอะไรพิง กินที่มุ
อ่ะ
อืม
อืม ขอคอไว้
อืม
เออเช็ดหมูเออ <laughs> หมูเล็กมันอิงน้ำมูกเลย <laughs> ถั่ว
ไม่ต้องพิงกินบัตตะเลย
อืม
ตอน ก็คนน้ำพิง
อืมยาแล้วน้องเขียวลายกูเจ้า น้องเขียวหยำ
บ่ได้ไปโรงเรียนตั้งแต่วันเสาร์อ่ะ
แม่น สามมื้อ
พิง
สามมื้อนี่จ้ะ
ถึงหลายถึง
อยากไปโรงเรียนอยู่บ่ลูก อยากไปอยู่บ่ เอ้าคือว่านั่นนะ
ไข่
เออ
ไข่
เออยังพิงไข่อยู่ อืมเจ้าไข่ละไปเร็วเด้อ ต้องกินยาเก่งๆเอ้ยบิวกินยาชองอันเด้อเนาะบิวว่าเนาะ ไอ้นั่นเอ้ยบิวก็กินโซ่อีกได้นี่
พิง ที่กินยาดีหมอชองอะไร
อืมพอเตียงบอกว่าสิชื่ออ่างน้ำใหญ่ๆให้วะ
เย้พิงดินบ่
อืม
ดินบ่
เจ้าไข่ก้อนเนาะหนูเนาะ
เอ้มุดมุดไข่อยู่
อืม
มันพิงเป็นใครเออ
เกี่ยวลูกเออ เจ้าไข่ก่อนยังพากันดิด เพิ่มได้ตอนนี้ลองอีกเขาเนี่ย
เออเออ
กินยาบ่ให้กินจบได้ ขนาดป้ากินยาไล่แท้ยังบ่เศร้าอยู่เอ้ย กินมื้อๆกำยาก็จะกระเพาะทำได้กระเพาะบ่ได้
เอ๊ะ เอ๊ะ
มันมาถึงช่วงมันเศร้ามันก็บ่ได้เศร้าอะไรเห็นมาเป็นไง
ไอ้นี่นี่ ไหนน้องเอ้ยเอ้ยวิวบัดนี้
บางเทื่อห้ามบ่กินยาต้องเศร้าเองซะ
จนกินกินน้ำร้อนก็จนปากหมัดบ่ได้ ต้มไทยคิงนะ
อืม
ต้มไทยคิงบีบมะนาวแล้วแล้วการรันบ่ได้กินกาแฟลดหุ่นก็เดียวเที่ยวเขาแต่ของน้ำ
แล้วมันจังจอย
แค่รักจอย
เอาพิง
น้ำใส
จำจำ จำ พอแล้วพี่
อืมแซ่บ
เรื่องนั้น อืม เฮ้ อะไรบุพี่
คุณยายเราจะมาพี่บ่
ได้
คุณยายสาววันยังสาวดีนะ
จังว่าถ้าสิเข้าว่าพี่เลยเข้ามาน้ำพอต้องบิวเอาเครื่องบ่หรือว่าเราสิไปถาก่อน
ว่าเราเป็นช่วงปักเซ่บ่
แม่น
โอ้
ป้าเอ็มโทรมาหยังเด้พิงเอ้ย หาบางด่ะ
ทำยาจ้ะ
อืม
โอ้โทรศัพท์ข่อยอยู่ในพุ่น
ไอกา
เดี๋ยวนั่น
ไอ้ลูกกินละ กินละล่ะให้เอ้ยกินละลูก
ก็ให้อยู่ในน่ะนะ พี่เปิดเองไป
อืม
นี่ก็นะ
อืม
ยาดียาดี อืม
มันมีแห้งเย็นอยู่จ้ะ
กินละ
อยู่น้ำใส ใช่กินกะ
ที่ได้กินน้ำมันบ่มากินน้ำบ่อยู่
กินกินลาได้เป็นไง
เฮ้ย
ไม่กินแล้ว
เมื่อดีเราสองขวดเนี่ยมันกินมันนี่
ไอ้แม่อะไรแม่
ไปยัง ไปยังเนาะ
ไม่ปะนะ
นั่นบ่อยาก
ลงไปอะ
เพราะอะไรลูกบุกินลาก็ยังม่วงนะ
อืม
เสียงก็ชอบก่อนเนาะ เช็ดน้ำมูกเลยลูก เช็ดน้ำมูกเลย
ได้ชีโร่เมื่อคืน
ทำมาติดนะ
เป็นมานุก
อืม
คนเป็นมานุก
คนบ้านเท่านี้
คนมันพีนมา
อืม
อืมหมดครบแล้ว
มันอยู่จักโหลบบ่ ฮะ
นี่เราเป็นตุ้ม
<laughs>
พิงเท่าเลยอ่ะ
อืมเอายาบ้านท่าน้องปะ
ไม่ใช่ว่าพิง
บ้านลูกบ่าวมาบ้านน้องปะ เออเอ้ยเก่งอ่ะ
ถ้าหลายถ้าหลายถ้าหลายมันก็ชอบเออ
อืม
อืมหายัง อืม
น่ะ
นี่ ลูกยืนเนอะ
ตะปูก็
ลูกยืน ลูกยืนละกระโดดลงละ
เอ้ยลูกมันเฮียละ
อืม อ่ะน้ำกูน้ำเป็นขวดมาแน่เร็วเร็วขวดเร็ว
แม่เจ้าจะบอก
เบิ่ง อืม
กินกิน
มามาซื้อเครื่อง
เดี๋ยวหมกขั้นเนี่ยก็
อืม
กินกิน
บ่บ่แม่กินพี่เลยลูก จอบมึงล้านปลายอ่ะ
โอ้ย มันบาดใจ
จ้ะ ชื่อว่านั่นหันเจ้าหาสอบพอดีเป็นไงเป็นเงินบาทหาพันไปเลย
เศร้าหาศพ
กินกิน
เจ้าหาสอบไหม
อืม
อืม มาลูกหาเลยบิวยามาท่าให้เดี๋ยวมารู้ว่าพ่อพ่อ พ่อท่าใหญ่เอ้ยไป พ่อพ่อไปเราดีนะ อืมท่านั่งลูก ไปเอ้ยเอ้ยท่าไปไว้ก็ม่วงลูก
เดี๋ยวทำอะไร
กินส้มเด้อ
ใช่
เมโตโน่ยิ้มเป็นแป้นวู้เตยหูครับ
ฮะ
เมโตโน่ผู้แล้วยิ้มมาแต่ผู้
เมโตนุ
อืม
แม่บึง
เมโตนุใช่
มีบ่พวกมีอ่ะ
เมโตโต
ตัวตัวว่า
เมโตนุโตนุใช่ป่ะ
ใจมือมือจะจะบายแล้วเด้อ ไอ้น้องพิงทู
ถือถือ
ทูพิง เออ
ถูตุ้มดู
โอเคเอ้ยอันไว้วันนี้ดูจะจะบายเด้อมือได้บายม่วงนะ
เออโอเค
ล้างมือก่อนเด้อ
น้องพิงอย่าไปจับมะม่วงกินได้ลูกแล้วบัดนี้เด้อพ่อนี่ตุ้มมึงไง เอามา
đi tôi cháu đấy.
อืมขอบใจลูกเก่งเก่งแน่เอาน้ำมาให้ดู ดูเอาน้ำมาให้กินก็ได้ย้อน
ไอ้ยมันจะไปเจ๊ลูก่
แน
จะไปอย่าอย่าอยู่ไปล้างมือมามาแม่พาล้างมือไป
น่ะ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 กอกน่ะบอกเอ้ยบิวบ่ได้บายลูก
đi về lên mưa ba
แม่พาล้างไป
กินเลย
เอากินได้ไหม
แม่เบรกไว้ก่อนเด้อ
เดี๋ยวไปแล้ว เอ้ยเอ้ยบ่จะบายยัง
อืมเดี๋ยวบ่ได้บาย กินอะไรลูก
นี่นี่
เออคิดว่าน้องพิงกินบ่เถื่อกวดเลยน้องพิง
มามา
น้องพิงกินบ่ช่องกวดอะป้าว่าอ๋อเก่งดี กินจังม่อนใน
อย่าลงมาอย่าลงมายืนยืนยืน ยืน ยืนพูดยืนก็
ป้าป้าป้ามึงแม่
โอ้เก่งแค่นี้
กิน
นี่เอ้ยกินน้ำเก่งอ่ะ
พอพอนี่อ่ะ
โอเคชาลาป้าลุงไปก่อนลูกหลานมากินส่งเด้อป้าลุงเด้อสบายดีลูกหลานสบายดีโดย
พ่อ
สบายดีพิง
สบายดีป้าลุงไงลูกสบายดีป้าลุง